ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนโดยเอพริลส์เบเกอรี่ขนมพายฮ่องกงแสนอร่อย
โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเค ย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆ
โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่
มันเป็นเพราะผมตัวใหญ่หรือเปล่าวะ <laughs> ก็คุณผู้ชมตอนนี้พี่เดชก็เห็นลายแล้วยังไงพี่สังเกตยังไงฮะ
นี่ครับพี่ ถ้ามีปูนะ ดูรูได้เลยมันจะเป็นขุย
เป็นขุย
เป็นขุยแล้วมันจะมีรอยเล็บเราต้องสังเกตให้ดีแล้วดูในรูอ่ะต้องน้ำถ้าน้ำดำมันจะไม่มี
อ๋อ
ดูช่องนี้ก็ได้เห็นไหม
ครับครับ
เห็นปะ
ครับ
ถ้าน้ำเป็นฝ้ามันจะไม่มีตัวแต่เนี่ยน่าจะมี เดี๋ยวดูนะลองดูนะ
เดี๋ยวเราลองมาดูฮะพี่เดชเขากำลัง ใช้ จิตสัมผัสพิเศษ นะ ใช้ประสบการณ์
เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เนี่ย
ได้ยินเสียงป่ะ เจอแล้ว
สักครู่ครับ
ตอนนี้กำลังเคลียร์ฮะ
ลำบากมาก
เพราะว่ามันอยู่ในรากของโกงกางไงมันก็จะมี สิ่งที่เกาะของปูได้ปูมันอาจจะดิ้นรนไม่ให้ออกมามันก็ งัดกิ่งงัดก้านไว้ดูซิว่าพี่เดชเอาไหวไหมตัวนี้ เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ใจเย็นใจเย็น มา มาแล้วพี่เอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า สุดยอด โอ้ดูกามผู้ชม นี่สดๆนะผมไม่ได้เตรียมหรือเอาปูมายัดในรูนี้นะครับอุ้ยดูกามดิพระเจ้า ตัวนี้นี่น่าจะได้ครึ่งโลมั้งเนี่ย
เกือบโล
เกือบโลเนี่ยโอ้เฉพาะ
น่าจะได้สักโลนึง
โอ้โห ดูสักขีพยานดูสักขีพยานข้างหลังนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะนี่คือกวนที่มาร่วมทริปกับพวกเรานะครับ บ้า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  โอ้โห มา มาอโลฮาปี2ครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมไม่แพ้กับปีแรกเลยนะที่ได้ไซส์ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ ว้าว เฮ้ย คุณผู้ชมฮะ นี่คือ ผลของการมาเที่ยวที่นี่ฮะเที่ยวแบบเชิง นิเวศครับแล้วนี่ก็เป็นอโลฮาโฮมสเตย์ปี2ฮะที่พวกผมมานะครับแล้วดูขนาดไซส์ของปูที่ว่าเราจับด้วยวิธีการดั้งเดิมนี่ก็คือการใช้ เหล็กนะครับเกี่ยวนะครับชักออกมาแล้วตัวนี้พี่ก็บอกว่าเต็มแล้วพร้อมทาน ดูกล้ามกันแล้วกันครับตัวนี้น้ำหนักครับ ประมาณ1 กิโลกรัมนะฮะ คิดดูสิครับว่า ความสมบูรณ์ของที่นี่ครับ แล้วก็ด้วยความสมบูรณ์ของที่เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากฝีมือของมนุษย์ด้วยเช่นกันก็คือพี่เขาเนี่ยเจ้าของเนี่ยแล้วก็น้องๆที่ช่วยกันดูแลเนี่ยเขาไม่เคยทำร้ายธรรมชาติฮะถ้าคุณไม่ทำร้ายเขาเขาก็ให้คุณให้ประโยชน์กับทุกๆคนและสิ่งพวกนี้ครับคืออาหาร นะครับ เวลาทานพวกเขาก็ต้องทานให้รู้คุณค่าไม่ใช่ทานทิ้งทานขว้างนะ มันเป็นอะไรที่ว่าเขามีชีวิตจิตใจแต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาตกเป็นอาหารของพวกเราก็ต้อง ขออนุญาตแล้วกัน นานๆทีฮะปีครั้ง
พี่ดูมาดูรูนี้กันนะนี่
อันนี้ก็
นี่
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับตอนนี้เรามาเจอ แหล่งอาศัยของปูดำเฮ้ยพี่เอามือล้วงเลยเหรอ เฮ้ยเกิดมันแวบขึ้นมาเงียบมา
ฮะ ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรด้วยนี่ ลุ้นกันครับว่า บ่อนี้รูนี้ จะได้ปูไหม เฮ้ยมือล้วงเลยฮะ เจอแล้ว
นี่คราบมัน
โอ้จะเป็นปูนิ่มที่พี่รู้เลยใช่ไหมว่ามันจะเป็นปูจำศีล
เดี๋ยวผมให้ดู เวลามันลอกคราบมามันใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย
เนี่ยคราบเก่าพี่ดู แล้วดูมันขยายออกมาเท่าตัวหนึ่ง
หมายความว่าไงนี่คือตัวใหม่นี่คือตัวเก่า
เนี่ยที่มันลอกคราบออกมาจากตัวเนี้ย
ไหนดูสิ
เนี่ยคราบมันนี่
ทำไปเลยน่ะมันลอกคราบมันหนูนั่นน่ะคราบ
เห็นปะ เปลือกมันแค่นี้นะ
ทำไปเลยน่ะมันลอกคราบ
อ๋อนี่ไงออกทางนี้
เปลือกมันแค่นั้น ไม่เหม็นพี่คราบมันเปลือกอย่างเดียวเป็นเปลือกอย่างเดียว
คุณผู้ชม
กินเลย
เขาบอกว่านี่คือส่วนที่เป็นปูนิ่มแล้วมันลอกคราบออกมาเป็นตัวนี้ครับ
นี่
ตัวนี้มันอ่อนๆอยู่โอ้โหนิ่มมากครับนี่มันจะไม่มีกำลังเลย
เพิ่งออกเอง เพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเอง
แล้วก็ ที่เขาไปทอดกินก็คือตัวนี้แหละครับ สำหรับที่นี่ฮะ
กินไหม
ถ้าเจอเนี่ย ปล่อยกลับ
กินไหม
ถ้ากินปูนิ่มก็เป็นอีกเมนู
เอาไหม
แต่ถ้าเรามาที่นี่เรากินเนื้อปูสด
เอาไหม
เอาส่งคืนสู่ธรรมชาตินะ เรา มีจรรยาบรรณในการกินนะครับดังนั้น ตัวนี้มันอาจจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปได้อีกนะ
ไป
สนับสนุนโดย อโลฮาโฮมสเตย์กินไม่อั้นความสุขไม่เคยหมด